โอเคครับ ตอนนี้เรามาดูกันชัดๆนะ จอย จอยมาบิดคันเร่งให้หน่อย สักครู่นึงนะครับ เราจะให้ดูรถ 9,000 กิโลนะครับ มาดู ปากทาง ID นะ บิดเลยนะครับ บิดเลย บิดเลย บิดคันเร่งให้สุด โอ้โห ขาวใสไหม นี่ เดี๋ยวผมกดเป็นคูณ 3 นะ แป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือหลังใบวาล์วนะเพื่อนๆใหม่กว่านี้ไม่มีแล้วนะ นี่นะครับ ทุกสูบเลยนะ ให้เห็นชัดๆนะครับ โอ้โห ใส ใสจัดอะ ใสแบบใสโคตรๆอะ เนี่ยดู ใสจริงๆนะครับ นี่ โอ้โห ประมาณนี้เลยนะ ก็คันนี้วิ่งมา 9,000 กิโลนะครับ มาดูสภาพ โอ้โห แบบ ของจริงนะครับ กรองเดิมนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่กรองแต่งนะครับ เดี๋ยวคุยอธิบายให้ฟังนะ เดี๋ยวเขาบอกว่า เฮ้ย กรองแต่งแม่ง ไม่ดี ใช้ของศูนย์ดีกว่า เดี๋ยวคุยเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ ให้เห็นหน้าด้วยเนาะ เดี๋ยวผมขอ เข้ากล้องแป๊บหนึ่งนะครับ มา เดี๋ยวขอเข้ากล้องนะครับ กรองแต่งนะครับ กรองแต่งกับกรองเดิมต่างกันยังไง กรองแต่งนะครับ กรองแต่งเนี่ยจะ อากาศโฟกว่านะครับ กรองเดิมเนี่ยก็คือจะกรองอากาศได้ดีกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้กรองแต่งเนี่ย ทั้งโฟกว่าและกรองอากาศดีเท่ากรองเดิมนะครับ ควรใช้น้ำยาเคลือบกรองนะครับ เพื่อดักฝุ่นนะครับ และกรองแต่ง สามารถถอดล้างทุกๆ 3,000 ถึง 5,000 กิโลอยู่ที่สิ่งแวดล้อมที่เราใช้งานนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดแถวบ้านเราอะฝุ่นไม่เยอะ ทั่วไปเลยนะขับขี่ทั่วไปไม่มีการทำถนน ไม่มีดินลูกรัง ไม่ได้เอาเข้าป่าเข้าสวนอย่างเงี้ย 5,000 โลถอดล้างได้นะครับ มันใช้ได้นานสุดถึง 25,000 โลถึง 30,000 กิโลนะครับกรองแต่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกแบรนด์ไม่ใช่แบรนด์ดังนะครับ เป็นแบรนด์ทั่วไปนะครับ ราคาไม่ถึงพันนะครับ แต่ราคาก็แพงกว่ากรองเดิมนะครับราคาก็แพงกว่ากรองเดิม กรองแต่งที่แพงๆเลยอ่ะ ที่เขาขายกัน 2-3 พันอ่ะ ตัวนั้นอ่ะอยู่ได้ถึงแสนกิโลนะครับเขาการันตีถึงแสนกิโลถอดล้างเหมือนกันเลยนะครับ ระยะถอดล้างเหมือนกัน อยู่ได้แสนกิโลฉีดตัวนี้เข้าไปด้วยนะครับ มีวิธีล้างมีน้ำยาล้างนะครับ กองแต่งกับกองเดิมนะเปรียบเทียบให้ดูแล้วนะครับไม่ใช่ไม่ดีนะครับมันมีระยะการใช้งานของเขามันมีน้ำยาประกอบในการใช้งานของมันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ